ก็เปรียบเหมือนกันกับต้นไม้ ก็จะต้องมีกิ่งมีใบมียอด และก็จะต้องมีเปลือกมีกระพี้มีแก่นและก็มีรากต้นไม้จึงจะอยู่ได้ ดูก่อนเทวทัต ข้อเสนอของเธอนั้นเป็นอันตกไป พระเทวทัตได้ทีก็ประกาศว่า เราเป็นผู้เคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้า ทำเอาพระเจ้าอาชาตศัตรู ที่เป็น ผู้เป็นมหากษัตริย์เลื่อมใส จึงได้แยกพวกออกไปตั้งเป็นก๊กขึ้นมาโดยพระเจ้าอาชาตศัตรูนั้นอุปถัมภ์ให้ ในที่สุดไม่สามารถที่จะโน้มน้าวพระสงฆ์ทั้งหลายได้เพราะทำเคร่งเกินไป ผิดปกติ ไม่มีใครที่เขาจะเข้าด้วย เหลือที่ไปอยู่กับพระเทวทัตก็เพียงเล็กน้อย แล้วในที่สุดเมื่อไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ก็หาทางฆ่าพระพุทธเจ้าซะเลย โดยการที่ให้ช้างตกมันไปเหยียบพระพุทธเจ้า แต่เมื่อช้างเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าช้างก็หมอบ ด้วยอำนาจฤทธิ์ เมื่อฆ่าพระพุทธเจ้าแบบนี้ไม่ได้ ก็ให้นายมังคะธนูเขา ถ้าพูดกันสมัยนี้ก็เรียกว่านักแม่นปืน ให้ไปยิงพระพุทธเจ้าเสียให้ตาย ถึงสามสิบสองคนซึ่งเป็น เอ่อ เรียกว่า แม่นปืนนักแม่นปืนถึงสามสิบสองคน ที่พระเจ้าอาชาตศัตรูได้ส่งไปฆ่าพระพุทธเจ้า ถ้าพูดสมัยนี้เมื่อไปถึงปืนมันก็ยิงไม่ออก สมัยนั้นก็เรียกว่าใช้ธนูอาบน้ำยาพิษยิงไป เมื่อง้างธนูออกมาธนูก็ไม่แล่น ก็หมายความว่าฆ่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ เมื่อฆ่าไม่ได้อย่างนั้น พระเทวทัตก็ยังไม่ละความพยายาม ขึ้นไปบนภูเขาคิชกูฏรู้ว่าพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ กลิ้งหินก้อนเบ้อเริ่มลงมาจากยอดภูเขา พระพุทธเจ้านั้นทรงพระเมตตากลัวพระเทวทัตจะอาเจียนออกเป็นเลือดตาย หินน่ะ ได้มีหินก้อนหนึ่ง ผุดขึ้นมารองรับหินก้อนนั้นไม่ให้ตกใส่พระพุทธเจ้า แต่ว่า มันมีสะเก็ดหินก้อนหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เหยียดพระบาทออกไปรับก้อนหินก้อนหนึ่ง จนกระทั่งพระโลหิตห่อ พระพุทธเจ้าฆ่าพระเทวทัตฆ่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ในที่สุดแผ่นดินก็สูบเอาเอาพระเทวทัตไปอยู่มหาอเวจี เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็รู้แล้วนะสิว่ามารต่างๆนั้นมันไม่ได้เข้ามาประจนเฉพาะญาติโยมทั้งหลายฆราวาส มารมันก็เข้ามาประจนในหมู่คณะสงฆ์เช่นเดียวกัน พระเทวทัตนั้นถึงเหาะได้ทำฌานได้ เป็นถึงลูกเจ้าลูกนายลูกกษัตริย์ ถึงอย่างนั้นกิเลสก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ทำให้ต้อง เอ่อถูกแผ่นดินสูบไป ไม่ใช่เท่านั้นยังมีสาวกอีกมากองค์ที่ถูกพวกมารประจนอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของมารประจนนั้น จึงเป็นสิ่งที่เกิดในจิตใจ จิตใจอันนี้เขาเรียกว่า เป็นฐานของความนึกคิด เราจะนึกคิดอะไรต่างๆนั้นไม่ว่าจะนึกคิด ดีนึกคิดชั่วนึกคิดอะไรต่างๆก็ได้ แต่ว่าเกิดไปจากฐานคือใจ เพราะฉะนั้นเมื่อใจมีราคะใจมีโทสะใจมีโมหะ ความนึกคิดมันก็ต้องกลายเป็นราคะ กลายเป็นโทสะกลายเป็นโมหะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีจักขุนาสังวโรสาธุสาธุสาธุจะจักขุนา หมายถึงว่าการที่จะต้องมีการ สำรวมระวัง ถึงแม้ว่า เราจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ระวังไว้ก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ระวังไว้ก่อน ระวังไว้ก่อนนั้นเราทำยังไงเรียกว่าระวังไว้ก่อน ก็หมายความว่าเราจะต้องสำรวมจิตของเราอยู่ตลอดเวลา เหมือนกันกับพระภิกษุองค์หนึ่งเดินไม่ใช่ภิกษุองค์หนึ่ง เหมือนกับพระภิกษุห้าร้อยองค์เดินธุดงค์ เมื่อเดินธุดงค์ไปก็ออกจากป่าก็ไปกลางทุ่ง เมื่อไปถึงกลางทุ่งก็ได้ยินเสียงร้องเพลง พระทั้งห้าร้อยองค์นั้นก็ตามเสียงเพลงไป ว่าเพลงนี้มันเสียงนี้มาจากไหน พระทั้งห้าร้อยองค์นั้นก็ไปถึงสระแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณสิบแปดปี กำลังร้องเพลงและเก็บดอกบัวอยู่ หญิงสาวคนนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสวยงาม พระทั้งห้าร้อยองค์ก็นั่งล้อมสระ แล้วก็ดูหญิงสาวคนนั้น ขณะที่ดูนั้นท่านไม่ได้ดูเข้าไปดูความสวยงาม แต่ท่านลอก ลอกหนังของผู้หญิงนั้นออก เห็นแต่เนื้อ ลอกเนื้อของผู้หญิงนั้นออก เห็นแต่กระดูก ท่านภิกษุทั้งห้าร้อยองค์ท่านก็มองไปว่า เอ๊ะนี่มันไม่ใช่คนเนี่ยมันธาตุทั้งสี่ ที่เราไปสมมติกันขึ้นต่างหากว่าหญิงว่าชาย เมื่อเหลือแต่กระดูกแล้วจะมีอะไร ในที่สุด พระสงฆ์ทั้งห้าร้อยองค์ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อันนี้คือหมายความว่าท่านสำรวม แต่ว่าเมื่อสำรวมแล้วท่านรู้ตัวท่านแล้วว่า ท่านสามารถที่จะสู้กับกิเลสได้ ท่านก็เดินเข้าหากิเลส เพื่อที่จะ ทดสอบจิตใจว่ามีความกล้าหาญชันชัยเพียงใด เพราะฉะนั้นท่านทั้งห้าร้อยได้ยินเสียงเพลงท่านก็ตามเสียงเพลงเข้าไป เมื่อตามเสียงเพลงเข้าไปก็ไปถึงเห็นหญิงสาวกำลังร้องเพลงอยู่ เก็บดอกบัวอยู่ในสระ แทนที่จะมองเห็นเป็นความสวยงามกลับมองเห็นเป็นอสุภกรรมฐาน ในที่สุดท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังกล่าวแล้ว แล้วก็ยังไม่ใช่เท่านั้นก็ยังมีพระภิกษุอีกองค์หนึ่ง พระภิกษุองค์นั้นจำพรรษาอยู่ในถ้ำ ท่านมี ท่าน นั่งสมาธิอยู่เป็นเวลาสิบสองปี ไม่เคยออกจากถ้ำ คือหมายความว่าออกจากถ้ำมาก็เวลาฉันแล้วก็เข้าถ้ำใหม่ มาวันหนึ่ง ท่านเดินทางมา เดินทางออกมาจากถ้ำ ท่านก็เห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านมา แล้วผู้หญิงสาวคนนั้นก็ยิ้มให้ ท่านก็มองไป เห็นแต่กระดูกเดินไป ท่านไม่ได้เห็นเป็นหญิงสาว แต่พอสามีเขาเดินผ่านมา เขาถามว่าเห็นผู้หญิงเดินไปทางนี้ไหม ไม่เห็นหรอกอาตมาเห็นแต่โครงกระดูกมันเดินไป แสดงว่าความสำรวมนั้นเป็นสิ่งที่ท่านได้ทำกันอย่างจริงจัง เพื่อความสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ยังมีอีกองค์หนึ่งที่เรียกว่ากุมารกัสสป กุมารกัสสปนั้น ท่านได้เป็นพระภิกษุองค์หนึ่งในพุทธศาสนา แต่ว่าไปเกิดอยู่ในท้องของนางภิกษุณี การไปเกิดในท้องของนางภิกษุณีนั้น ก็เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าไปขอบวชเป็นนางภิกษุณีโดยไม่รู้ตัวว่าตนมีท้องมาก่อนแล้ว ต่อมา ก็เมื่อ มาเป็นภิกษุณีแล้วก็ต้องได้คลอดบุตรในขณะที่เป็นนางภิกษุณี แต่ว่าเพื่อไม่ให้นางภิกษุณีนั้นต้องกังวลในการเลี้ยงลูก พระเจ้าปัสเสนทิโกศลก็นำเอาเด็กนั้นไปเลี้ยงให้ซะเอง อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ก็ไปเล่นกับคนอื่นๆเข้า เมื่อเล่นไปเล่นมาเขาก็ด่าเอาว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อ กุมารกัสสปก็ตกใจว่าเอ๊ะเราเกิดมาได้ยังไงมีแต่แม่ไม่มีพ่อก็จึงได้ไปถามพระเจ้าปัสเสนทิโกศล เป็นพ่อเลี้ยงพระเจ้าปัสเสนทิโกศลก็จึงบอกว่า จริงอย่างเขาว่านั่นแหละ กุมารกัสสปก็เลยมีความ เบื่อหน่ายเรียกว่าอยากจะบวชในทันที แล้วกุมารกัสสปก็ได้เข้า มาบวชในพระพุทธศาสนา ในขณะที่กุมารกัสสปบวชอยู่นั้นผู้เป็นแม่ก็ยังมีความอาลัยอยู่ก็มาเที่ยว มาพูด ต่อมานั้นกุมารกัสสป ก็ได้หนีเข้าไปในป่าลึก ขนาดกุมารกัสสปหนีเข้าไปในป่าลึกนั้นแล้ว ในจิตใจของกุมารกัสสปนั้นยังกังวลอยู่ด้วยราคะคือความกำหนัดยินดี นึกวาดภาพต่างๆนานาในเรียกว่ามโนภาพ ทันใดนั้นเทวดาผู้เป็นเพื่อน คือเขาจะมีเพื่อนอยู่ห้าคนด้วยกัน ในอดีตชาติพากันไปนั่งสมาธิอยู่ในป่า และท่านก็เลยไม่ได้สมาธิตายแห้งอยู่ในป่า องค์หนึ่งได้สมาธิท่านก็เลยไปเกิดเป็นเทวบุตรอยู่ในอากานิฐาภพ แล้วท่านก็กลับมาบอกแก่กุมารกัสสปว่าดู นี่ท่านกุมารกัสสป ท่านจงพิจารณาอสุภกรรมฐาน ให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปว่า บุคคลผู้ที่เรารัก เราเป็นผู้ชาย บุคคลที่เรารักก็คือผู้หญิง และผู้หญิงนั้นเป็นอะไรธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมใช่ไหม เราลองเอามาต้มดูเราลองเอามาลอกหนังดูเราลองเอามาทำดูทุกสิ่งทุกอย่างเผาไฟทิ้งให้เกลี้ยงเหลือแต่กระดูกและอะไรที่เหลืออยู่ กุมารกัสสปได้อุบายนั้น ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยฉับพลัน อันนี้แสดงให้เห็นถึงว่า มารที่จะต้องเข้ามาประจนแก่ พระสงฆ์ทั้งหลายนั้น ไม่ใช่มีเฉพาะปัจจุบัน อดีตก็มีมาแล้วแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติจิตใจนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องพยายามที่จะสะสมให้เกิดพลังจิตนี้ให้มากที่สุด เพราะว่าการสะสมพลังจิตให้มากนั้นหมายถึงวาสนาหมายถึงบารมี นอกจากวาสนาบารมีแล้วยังหมายถึงความมั่นคงแห่งจิต ประดุจที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่มารมาประจนพระองค์นั้น ก็มีนางธรณี รีดมวยผมเป็นน้ำท่วมมารตายหมด ท่านทั้งหลาย เชื่อหรือไม่ว่านางธรณีเป็นผู้หญิงมารีดมวยผมจริงๆแท้ที่จริงแล้วมิใช่เป็นเช่นนั้น จิตใจของพระองค์บ่งชัดแล้วว่าธรณีก็แปลว่าแผ่นดิน น้ำก็คือน้ำใจ น้ำใจของพระองค์นั้นประดุจจะแผ่นดิน เพราะฉะนั้น จะมี กิเลสต่างๆที่จะ วกวนกันเข้ามาในจิตใจนั้นย่อมเข้ามาไม่ได้ ถูกน้ำท่วมตายหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติในทางจิตจึงเป็นเรื่องของมีความสำคัญในการที่เราจะพยายามทำพรหมจรรย์ของเราให้มี ความยิ่งขึ้นคือหมายความว่าปฏิบัติความดี ให้ยิ่งขึ้นไปได้ ความมั่นคงของจิตนั้นอยู่ที่อะไร อยู่ที่พลังของจิตพลังของจิตจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เกิดขึ้นมาได้จากจิตเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็เกิดขึ้นมาได้จากคำบริกรรม คำบริกรรมนั้นจะทำอย่างไร ทำคำบริกรรมก็คือนึกพุทโธพุทโธไปอย่างนี้ เมื่อนึกพุทโธในใจของเราแล้วจนกระทั่งจิตนี้สงบ เพราะว่าอารมณ์หมื่นแสนนั้นเกิดขึ้นมา เราละเหลือเพียงอารมณ์เดียวคือพุทโธเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการอยากจะให้จิตของเรานี้มั่นคง เราก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องพากันทำสมาธินี่สะสมไว้ในจิตใจให้มาก การสะสมสมาธินั้นในชาติหนึ่งสองชาติสามชาติ กี่กี่ชาติกี่ร้อยกี่พันชาติก็สะสมอยู่ ไม่ได้สูญสลายตัว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก่อนแต่ที่พระองค์จะปรารถนาโพธิญาณในชาติที่เป็นสุเมธดาบส สุเมธดาบสนั้นได้ฌาน คือปฏิบัติได้ฌาน ไม่ใช่ธรรมดา ได้ฌานคือสมาบัติแปดรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ท่านสุเมธดาบสนั้นได้แล้ว แต่ว่าใน การที่พระองค์จะปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจำเป็นที่จะต้องพยายามกระทำต่อมาอีกถึงสี่อสงไขยแสนกัป ทำสมาธิมาทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงมาชาติสุดท้ายจึงสามารถที่จะกำจัดกิเลสตัวนี้ออกไปได้ สี่อสงไขยแสนกัป พวกเราได้ทำมากี่กัปได้ทำมาเท่าไหร่ เราลองคิดมาถึงตัวของเราว่าเราได้ทำเท่าไหร่ เรารู้ไหมว่าเราทำมาแล้วเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเราทำมายังไม่มาก ร้อยชาติถือว่ามากเหลือเกินแล้ว แต่ว่าต้องคิดว่าสิบร้อยเป็นพันสิบพันเป็นหมื่นสิบหมื่นเป็นแสนสิบแสนเป็นล้านสิบล้านเป็นโกฏสิบโกฏเป็นอสงไขยอย่างเนี้ยมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้น ในการที่เราพยายามที่จะช่วยกันหาหนทางแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะกำจัดพวกมารต่างๆอย่าให้มันมาเป็นเครื่อง ป้องกันการเดินทางของเรานั้นก็คือการเรามา พยายามกระทำสมาธินี้ให้มาก ทำสมาธิแล้วเราจะต้องเตรียมวิปัสสนาไว้ด้วย ถ้าหากว่าไม่เตรียมวิปัสสนาไว้มันก็จะไม่รู้หนทางที่จะเป็นหนทางดับทุกข์ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ถึงแต่ว่าเราก็เตรียมไว้ เมื่อเราเหมือนกันกับเรา จะเตรียมแผนงานต่างๆนั้นเราก็วางแผนไว้ในใจ ว่าเรามีเงินแล้วเราจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เมื่อเรามีเงินขึ้นมาแล้วเราก็ทำได้สมความตั้งใจ ไม่ใช่มีเงินแล้วก็เก็บไว้ทิ้งเปล่าๆเป็นโทษแก่ตนเองซะอีก เช่นเดียวกันกับท่านพระเทวทัตถึงแม้ว่าท่านจะได้ฌานมากมายก่ายกองเพียงนั้น แต่ว่าท่านก็กลับกลายแพ้ต่อมารจนได้ อย่างนี้ ก็เพราะเหตุที่ไม่ได้เดินไปหาสู่วิปัสสนานั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าวิปัสสนานั้นจึงได้มีการแปลว่าความรู้แจ้งและเห็นจริง ความรู้แจ้งและเห็นจริงนั้นหมายความถึงว่า บุคคลผู้ที่ทำสมาธิแล้วได้ดวงตา ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นองค์แรกนับสาวกทั้งหมด ท่านเห็นท่านมีดวงตาเห็นธรรมนั้นท่านมีดวงตาเห็นธรรมอย่างไร ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นท่านมีดวงตาเห็นธรรม คือ เมื่อเวลาจิตเป็นสมาธิกระแสจิตจะเกิดขึ้น กระแสจิตที่เกิดขึ้นนั้นก็เหมือนกันกับกระแสไฟ กระแสไฟนั้นอาจจะเป็นกระแสไฟห้าแรงเทียนกระแสไฟสิบแรงเทียนกระแสไฟร้อยแรงเทียนกระแสไฟละพันแรงเทียน กระแสไฟหมื่นแรงเทียนก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าเป็นกระแส กระแสไฟออกจากอะไร กระแสไฟนั้น ออกจากเขาเรียกว่าพลัง อาจจะเป็นพลังการหมุนของไฟฟ้าของมอเตอร์ แล้วก็กลับกลายมาเป็นแสงไฟ เหมือนกันกับพลังจิตที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็เกิดกระแสจิต เมื่อเกิดกระแสจิตก็อาศัยกระแสจิตนี้เอง อาศัยกระแสจิตนี้เองพิจารณาให้เห็นเป็นวิปัสสนา ผู้ที่ ไม่สามารถที่จะทำวิปัสสนาได้เพราะไม่รู้จักหนทาง แม้จะมีกระแสจิตดวงตาทิพย์เขาก็ใช้ไปในงานอย่างอื่น เรียกว่าใช้ไปเป็นหมอดูบ้างใช้รักษาโรคบ้างใช้แสดงอภินิหารให้คนเลื่อมใสบ้างเหล่านั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สรรเสริญ แต่พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่า เมื่อมีกระแสจิตมีดวงตาทิพย์แล้วก็ให้มาพิจารณาให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ในวิปัสสนา การที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาได้นั้นยกตัวอย่างเช่นใคร ยกตัวอย่างเช่นท่านมัด ท่านมัชฌิมกาล ท่านมัชฌิมกาลท่านนั้น ได้เป็นพ่อค้าไปเที่ยวค้าขาย มาเห็นคนเข้าไปฟังเทศน์กันเนี่ยเขาไปทำไม ท่านมัชฌิมกาลท่านก็เดินตามเข้าไปก็ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า โอ้โหเทศน์พระพุทธเจ้านี่ไพเราะจริงๆทุกทุกอย่างดีจริงๆเราจะต้องบวช ในที่สุดท่านมัชฌิมกาลก็ได้เข้าไปบวชในพุทธศาสนาแต่อายุมากแล้ว แล้วท่านมัชฌิมกาลท่านก็ได้ ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วว่าวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ ท่านจึงได้ไปที่ป่าช้าแล้วก็ให้สัปเหร่อนั้นมาบอกว่า เมื่อไรศพมาแล้วก็ให้บอก สัปเหร่อบอกว่าศพมาแล้วขณะนั้นเป็นหญิงสาวอายุประมาณสิบหกปีกำลังสวย ท่านก็ดูเสร็จแล้วกลับไปนั่งสมาธิ ต่อมา สัปเหร่อก็นำหญิงนั้นขึ้นไปเผา แล้วท่านก็ไปเชิญท่านมัชฌิมกาลมาดูอีกที ท่านมาดูอ้าวเมื่อกี้นี้สวยๆแล้วนี่ทำไมมันดำเป็นตอตะโกไปแล้ว แล้วท่านก็กลับไปนั่งสมาธิ เมื่อสัปเหร่อเผาจนเหลือกระดูกเรียงรายกันไปท่านก็ไปเชิญท่านมัชฌิมกาลมาอีกครั้ง มาถึงก็มาดูอ้าวนี่ตัวคนมันหายไปไหนหมดล่ะเหลือแต่ดินเท่าฐาน ในที่สุดท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเองนี่คือวิปัสสนา การพิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์นั้นก็หมายความถึงว่า หมายความถึงว่าการพิจารณาตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงนั้นก็คือเกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายขึ้นมานั่นเอง ดวงตาในถ้าพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงไม่เบื่อหน่ายจะเป็นไปได้ยังไง ต้องเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วนั่นแหละคือวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณนี้เองภาวิโตพหุลีกโต อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ เมื่อเจริญให้มากเมื่อกระทำให้มากก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ดีก็จะเป็นไปเพื่อความดับสนิท ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อ